แล้วจ่ายมาจังหวะนี้ฮะอีกสกิลหนึ่งนะครับก็คือแตะหนีนั่นเองนะครับ นี่ฮะแตะมานะครับแล้วก็ปั่นลูกนี้ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ
Firmly in charge here.
Well, you have to admire this bit of play.
นี่ฮะภาคช้านะครับ แตะหนีมานะครับ
Just look how he runs with the ball.
แล้วก็ปั่นหากเพื่อนๆกำลังมองหาร้านเติมเกมฟีฟ่าราคาถูกนะครับผมขอแนะนำเพจเติมเกม Over Top Hub ผู้ติดตามกว่า 70,000 คนนะครับบริการเติมเกม ราคาถูกเติมไวปลอดภัยแน่นอนครับเพื่อนๆสำหรับเกม fifamobile ของเรานะครับก็มีโปรโมชั่นมากมาย ใครสนใจนะครับสามารถกดลิงก์ใต้ description หรือจะแอดไลน์นะครับ over_tophub อย่าลืมแอดด้วยนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ในเกม FC Mobile นะครับเพื่อนๆก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำสกิล Move นะครับที่จะใช้ในภาคนี้นะครับ ก็อันแรกเลยนะครับเพื่อนๆ Knock on นะครับหรือว่าการแตะหนีนั่นเองนะครับ และก็สกิลที่2นะครับก็จะเป็น Step Over นะครับ ก็คือการสับขาหลอกนั่นเองก็สกิลนี้เนี่ยต้องบอกว่ามีประโยชน์มากๆนะครับสำหรับภาคนี้ อย่างที่3นะครับที่ผมใช้ก็จะเป็น lane change นะครับเพื่อนๆ แต่ต้องบอกว่าใช้บางจังหวะเท่านั้นนะครับไม่ได้ใช้บ่อยนะครับแล้วก็สกิลหนึ่งนะครับก็คือ Open Up Fake Shot นั่นเองก็ยังพอใช้ได้อยู่นะครับสกิลที่สำคัญนะครับก็คือ2สกิลแรกนะครับนั่นก็คือแตะหนีนะครับแล้วก็ สับขาหลอกนั่นเองนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปดูการใช้งานจริงกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ก็เดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับในเกมจริงๆนะครับอันนี้คือผมกด rank มานะครับเพื่อนๆ rank ตอนนี้ก็อยู่ประมาณ 300,000 นะครับนี่ฮะ OVR ผมเนี่ยน้อยกว่าเขานะครับของเขามี90เลยนะครับเพื่อนๆกองกลาง ก็เดี๋ยวเรามารับ ชมกันนะครับว่า
Hello, it's great to be with you, and I don't think anybody is going to complain, especially about the weather.
สกิลนะ ครับ 4 สกิลที่ผม เลือกมานะครับ ใช้งานยังไง
I'm Derek Ray, and sitting alongside me, ready to provide all the technical and tactical analysis, is Stuart Robson.
แล้วก็ จะใช้ได้ดีแค่ ไหน ใช้ จังหวะไหนนะครับ เดี๋ยวมารับชมในเกมกัน
And no question, this ought to be a game that gets pulses racing. It's Real Madrid taking on Liverpool.
นี่ครับเราเขี่ยบอลนะครับ
Well, Derek, when looking forward to this game, you can't help but notice there are some great matchups all over the pitch, particularly in those central areas.
ภาคใหม่ เนี่ยต้องบอกว่าเป็น ภาคที่เน้นต่อบอลนะครับเพื่อนๆการใช้ส กิลเนี่ยใช้บางจังหวะ
Whichever team wins more of those battles will win the game.
เท่านั้นนะครับ นี่ครับค่อยๆต่อบอลขึ้นมานะครับ เอ็มบัปเป้ฮะจังหวะนี้นี่ฮะ
Well, nothing comes of it.
open up ได้นะครับเพื่อนๆและ
Oh, surely!
lane change จังหวะนี้ครับแล้วก็ยิง โอ้โห
And there it is! The opening goal, the ideal way to start.
นี่ครับเพื่อนๆ lane change นะครับเราจะต้องเลือกจังหวะดีๆนะครับ
Yeah, here's the setup play.
แล้วยิงได้ดี
Well, it's a great little back heel, isn't it?
เลยครับเอ็มบัปเป้จังหวะนี้
And when he gets onto it,
การยิง เนี่ยต้องบอกว่า
he holds off the challenge, keeps his balance, and makes good contact with the ball.
บางจังหวะนะ ครับ ก็ยิง ได้ดั่งใจนะครับแต่บางจังหวะ
That's a top-class finish.
เนี่ยต้องบอกว่า ยิงยากมากนะครับเพื่อนๆ
Carvajal.
ก็นำไปก่อนนะครับ1-0
Szoboszlai.
เนี่ยค่อยๆต่อบอลนะครับ นี่ครับสับขาหลอกนะครับเพื่อนๆแล้วจ่ายมาลูกนี้ฮะ
He's in here.
ไม่ถึงนะครับโซบอลไลน์
So a throw in for Real Madrid.
ภาคหลักเนี่ยสกิลเนี่ยใช้บางจังหวะเท่านั้นนะครับเพื่อนๆ
Bellingham.
มันไม่ เหมือนภาคปัจจุบันนะครับ
Now with Mahrez.
ที่เราสามารถ
Szoboszlai.
กดได้บ่อยๆนะครับ
Federico Valverde.
นี่ครับสับขาหลอกมานะครับ แล้วก็ ยิง
A routine save.
สกิลสับขาหลอกนะครับ หรือว่า step over เนี่ยต้องบอกว่าจำเป็นมากนะครับ ในภาคนี้ เพราะมันค่อนข้างพลิ้วนะครับเพื่อนๆ
Neymar. Federico Valverde.
ก็พลิ้วกว่าสกิลอื่นๆนะครับ
Carvajal. Mahrez.
นี่ฮะสับหลอกนะครับ
Szoboszlai.
จังหวะ fake shot นะครับ แล้วก็สับหลอกก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับเพื่อนๆ ค่อนข้างพลิ้วเลย
De Bruyne.
ในส่วน Open Up Fake Shot นะครับ
Neymar.
แล้วก็ Lane Change เนี่ย
Mbappe with it.
ต้องใช้บาง จังหวะเท่านั้นนะครับ
Now Harry Kane.
เราไม่สามารถใช้ได้บ่อยๆ
On to Mahrez.
เหมือนภาคปัจจุบันนะครับ
Press.
เนี่ยเขา fake มานะครับ มันก็จะดูพลิ้วอยู่นะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าใช้ซ้ำๆนะครับ
Szoboszlai.
มันก็จะดูช้าๆนั่นเอง
Neymar.
นี่โยกหลอกนะครับ พลิ้วอยู่นะครับ
Neymar.
แล้วจ่ายมาจังหวะนี้อีกสกิลหนึ่งนะครับ ก็คือแตะหนีนั่นเองนี่ครับ นี่ฮะแตะมานะครับ แล้วก็ปั่นลูกนี้ สวยงามเลยนะครับเพื่อนๆ
Firmly in charge here.
Well, you have to admire this bit of play.
นี่ฮะภาคช้านะครับ แตะหนีมานะครับ
Just look how he runs with the ball.
แล้วก็ปั่น ลูกนี้ครับเอ็มบัปเป้
He always looked in control, didn't he? That's a brilliant.
อันนี้คือการยิง ธรรมดานะครับ
So the ball rolling again, 2-0 the score.
ไม่ ได้การยิงแบบ power shot นะครับเพื่อนๆ เพราะว่า power shot เนี่ยจะต้องใช้
Just 1 minute of stoppage time, say the officials.
เวลา ในการยิงนะครับ
De Bruyne.
บางจังหวะเราก็กดยิงธรรมดา
De Bruyne has support.
ได้เลย วิธีการเล่นนะครับ นั่นก็คือต้องใจเย็นนะครับ
Well, into the second half, and an uphill climb for Liverpool after the event.
ภาคใหม่ และค่อยๆต่อบอลนะครับ ถ้าภาคปัจจุบันนะครับ ใครที่ชินสับขาหลอกนะ ครับ ก็ต้องบอ
And Real Madrid have the ball again.
กว่า ภาคใหม่เนี่ยเล่นได้เลยนะครับ
Bellingham.
แต่ถ้าใครติด lane change มานะครับ เพื่อนๆ
Now with Mahrez.
ก็จะค่อนข้างเล่นยากหน่อยนะครับ เพราะ ว่าส กิล lane change เนี่
Good work from Liverpool to make sure possession changed hands.
ย ใช้ได้บางจังหวะจริงๆนะครับ
They've chosen to go through Harry Kane.
มา ดูจังหวะนี้ครับเกมรับของเรานะ ครับ
Options around him. Can he get one back?
นี่ครับเพื่อนๆ
Timely intervention.
ก็เล่นง่ายขึ้นนะครับ ในส่วนของเกมรับ
Mahrez.
ณตอนนี้นะครับ นักเตะ ของเรานะครับ
Liverpool doing well to win back possession.
OVR ไม่เยอะนะครับการใช้สกิล ผมคิดว่าอาจจะยังไม่พลิ้วเท่าไหร่นะครับ แต่ต่อไปนะครับเพื่อนๆ
Riyad Mahrez.
ถ้า OVR มันเยอะๆนะครับผมคิดว่าการใช้สกิลก็น่าจะพลิ้วกว่านี้นะครับ
Into the final 20 minutes. Neymar. Here's Mbappe.
นี่ฮะ Open Up นะครับ แล้วแต่นี้ครับเพื่อนๆ
Aware of the threat, solving the problem.
เราก็ต้องเลือกใช้ดีๆนะครับ ต่อไปนะครับ ผมคิดว่าสกิลแตะหนีเนี่ยมีประโยชน์แน่นอนนะครับเพื่อนๆ ในตอนที่ OVR เราเยอะๆนะครับ และนี่ฮะสับขาหลอก
And it's a penalty.
เรียบร้อยครับเพื่อนๆ
The referee points to the spot, and it's going from bad to worse.
เราได้จุดโทษนะครับ จุดโทษก็ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับที่ยิงยากกว่าเดิมนะครับเพื่อนๆ เราจะกด เลี่ยนๆเนี่ยมันจะยิงออกนะครับเพื่อนๆ
And this will it be? And there it is!
ฉะนั้นเราจะต้องยิงลูกโด่งกันแล้วนะครับ
Perfectly executed.
เทคนิคการ ยิงลูกเลี่ยนเนี่ยต้องบอกว่ายิง
Well, let's take another look.
ได้ยากมากนะครับ
And wow, how cleanly does he hit that?
ภาคนี้
The keeper was never going to save it. What a good goal that is.
ก็ 3-0นะครับ
It's a massive lead, and it's very hard to imagine them losing it now.
easy เลยครับเกมนี้ เนี่ย lane change นะครับก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าถ้า lane change รัวๆเนี่ย ทำไม่ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
5 minutes to go.
เพราะว่ามันจะ slow มากนะครับ
Mbappe, plenty of support here. Mahrez.
จ่ายมาครับจังหวะนี้มาเรสครับ
Now Neymar.
มาที่เนย์มาร์ครับจังหวะนี้ปั่นไป เสีย corner นะครับเพื่อนๆ ก็มาดูกันจังหวะนี้ครับ เปิดมาครับนี่ ไงเลเคนโมงครับเพื่อนๆต้องบอกว่า
And there it is, a goal. But will it be purely a consolation at this stage of the proceedings?
นี่คือ ครั้งแรกนะครับที่ผมโดนเตะมุมนะครับเพื่อนๆ
They haven't been at their best.
ตั้งแต่เล่นมานะครับ ก็ แมตช์นี้นะครับ
So there goes the final whistle.
เพื่อนๆก็ได้เห็นนะ ครับว่า
Real Madrid victorious, and their fans are going to be happy with this.
corner เนี่ยสามารถทำประตูได้ นะครับ แต่ต้องบอกว่าทำประตูได้ยากกว่า
Well, fairly comfortable in the end, wasn't it? I thought they controlled the middle of the park well.
ภาค ปัจจุบันมากนะครับ
Going forward, there was some really nice incisive play too.
สำหรับภาค ใหม่ ก็ประมาณ นี้นะครับ สำหรับ
It's a good result for them.
เทคนิคนะครับการใช้สกิลนะครับเพื่อนๆ สำหรับแนวทางการเล่นภาคใหม่นะครับ นั่นก็คือการต่อบอล ทำชิ่งและก็หาช่องนั่นเองนะครับเพื่อนๆ ส่วนสกิลที่ผมแนะนำนะครับ ก็ใช้ได้บางจังหวะนะครับ แต่ที่ใช้บ่อยหน่อยนะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของสกิลสับขาหลอกนะครับ แล้วก็สกิลการแตะหนีนั่นเอง เอาละครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆ กดไลค์นะครับ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ